สำหรับกิจกรรมการลงชุมชน ณ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านหนองรี อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก ในวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2557 มีกิจกรรมดังต่อไปนี้ กิจกรรมที่ 1 การคัดกรองสุขภาพผู้ป่วยโรคเบาหวาน ได้แก่ การวัดความดัน การตรวจวัดระดับน้ำตาลในเลือด การตรวจระดับไขมันทั้งส่วนบนและส่วนล่าง รวมถึงการให้สุขศึกษากับผู้ป่วยโรคเบาหวาน กิจกรรมที่ 2 กิจกรรมให้ความรู้ โดยในกิจกรรมจะมีการให้ความรู้ในเรื่องการคุมกำเนิดในรูปแบบต่างๆ ซึ่งกลุ่มของเราได้รับมอบหมายในการให้ความรู้เรื่อง การคุมกำเนิดด้วยถุงยางอนามัยเพศชายและเพศหญิง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเรานะคะก็มากันที่รพสตบ้านหนองรีนะคะ วันนี้พวกเราก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการคุมกำเนิดโดยวิธีการใช้ถุงยางอนามัยค่ะ ทั้งของเพศชายและเพศหญิงเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็ต้องรู้ค่ะว่าถุงยางอนามัยเนี่ย มีหน้าที่อะไรนะคะ ถุงยางอนามัยเนี่ยนะคะ นอกจากที่จะช่วยป้องกันการตั้งครรภ์ด้วยนะแล้วนะคะ ก็ยังสามารถป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้อีกด้วยค่ะ ถุงยางอนามัย โดยกระบวนการป้องกันเนี่ยนะคะ ก็คือ เป็น ช่วยกีดขวางนะคะ ตัวเชื้ออสุจิไม่ให้ผ่านเข้าช่องคลอดค่ะ โดยที่ตรงปลายของถุงยางอนามัยเนี่ยนะคะ จะเป็นที่อาจจะมีกระเป๋าเล็กๆนะคะ ไว้กักเก็บน้ำเชื้ออสุจิค่ะ ซึ่ง จะทำให้น้ำเชื้ออสุจิเนี่ยไม่สามารถเข้าไปผสมกับไข่ในช่องคลอดของผู้หญิงได้ จึงไม่ทำให้เกิดการปฏิสนธิและก็ไม่ทำให้เกิดการตั้งครรภ์ค่ะ
ค่ะข้อดีข้อเสียของการใช้ถุงยางอนามัยนะคะทั้งเพศชายและเพศหญิงนะคะข้อดีนะคะของการใช้ถุงยางอนามัยก็คือปลอดภัยนะคะคือสามารถป้องกันการมีบุตรได้นะคะแล้วก็ปลอดภัยจากการติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์ไนะคะ ส่วนข้อเสียนะคะก็คืออาจจะทำให้เกิดขัดจังหวะในการมีเพศสัมพันธ์ได้นะคะ แล้วก็อาจจะทำให้เกิดการระคายเคืองของยางได้นะคะ ซึ่งในการใช้ถุงยางอนามัยเนี่ยของเพศชายจะเป็นที่นิยมมากกว่าเพศหญิงนะคะ เพราะว่ามีราคาถูกกว่าของ ถุงยางอนามัยของเพศหญิงค่ะ แล้วก็หาซื้อได้ง่ายกว่าพกสะดวกกว่าด้วยนะคะ
ค่ะสำหรับ การแนะนำการใช้ถุงยางอนามัยเพศชายและเพศหญิงก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
หลังจากการทำกิจกรรมที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านหนองรีเสร็จสิ้นแล้ว ยังมีอีก2กิจกรรมที่จัดขึ้นที่โรงเรียนบ้านหนองรี อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก โดยกิจกรรมมีการแบ่งออกเป็น2ประเภท คือ 1. ฐานตรวจสุขภาพ 2. การให้ความรู้เรื่องโรคติดต่อ ซึ่งการให้ความรู้เรื่องโรคติดต่อแบ่งออกเป็น7ฐานดังนี้ 1. โรคไข้หวัดใหญ่ 2. โรคอุจจาระร่วง 3. โรคปอดบวม 4. โรคมือเท้าปาก 5. โรคไข้เลือดออก 6. โรคคางทูม และ 7. โรคอีสุกอีใส ซึ่งหลังจากการให้ความรู้เรื่องโรคอุจจาระร่วง สรุปผลได้ว่า กลุ่มเป้าหมายมีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องในเรื่องโรคอุจจาระร่วง เกิดความตระหนักในเรื่องการป้องกันตนเองไม่ให้เกิดโรคอุจจาระร่วง และมีทักษะการปฏิบัติตนในเรื่องการป้องกันและดูแลตนเองเมื่อเกิดโรคอุจจาระร่วง ซึ่งกลุ่มเป้าหมายได้ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี โดยมีการซักถามในข้อสงสัยต่างๆ และร่วมเล่นกิจกรรมเป็นอย่างดี ทำให้โครงการบรรลุวัตถุประสงค์ไปได้ด้วยดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะคะพวกเราก็อยู่กันที่โรงเรียนบ้านหนองลีนะคะ วันนี้นะคะพวกเราก็จะมาให้ศึกษาสุขศึกษาน้องๆนะคะ เกี่ยวกับเรื่องโรคอุจจาระร่วงค่ะ
ค่ะแล้ววันนี้เรามาทำอะไรกันบ้างเอ่ย
ค่ะวันนี้เราก็จะมาบอกถึง อาการของโรคอุจจาระร่วงค่ะสาเหตุและก็การป้องกันค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวมีอะไรกันบ้างก็เข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ
โดย ค่ะ ติดตามชมตอนต่อไป
ำอะใครที่ชอบกินก็จะเป็นพวกปลาร้าที่ไม่สุกหอยนะก็คือหอยก็ไม่สุกนะ
เนาะ
ถ้ากินแบบพวกอาหารสุกๆดิบๆอย่างปลาร้าอย่างหอยดองอะไรอย่างเงี้ย น้องก็จะท้องเสียได้ แล้วอีกอย่างหนึงคือน้องส่วนใหญ่แล้วที่เข้าห้องน้ำเราไม่ชอบล้างมือหลังจากเข้าห้องน้ำเสร็จแล้วก็รีบรีบรีบออกมาเลย
อ่า
ก็คือเชื้อโรคก็จะติดเราออกมาจากในห้องน้ำด้วย เสร็จแล้วเนี้ยก่อน ก่อนกินข้าว
อ่า
ใช่แล้วอันนี้
ถูกต้องอันนี้เป็นสาเหตุก็คือไม่ล้างมือ
ที่เน้นมากเลยคือการไม่ล้างมือเนี่ยก็ทำให้เกิดปนเปื้อนเชื้อโรคได้
อาการป้องกันเมื่อกี้3อันยกมือแล้วอ่านให้เพื่อนฟังหน่อยเรื่องการป้องกันมีอะไรบ้าง ค่ะกินร้อนช้อนกลางล้างมือของน้อง ขับถ่ายลงส้วมค่ะแล้วก็ของน้องเมื่อกี้ ก็อย่างที่บอกเนาะสาเหตุ ของการป้องกันน้องๆก็รับรู้แล้วเนาะแล้วเดี๋ยว วิธีการล้างมือเดี๋ยวจะมีฐานอีกฐานหนึ่งเนาะที่สอนล้างมือประกอบเพลง ระวัง ได้ครบหรือยัง ได้ครบแล้วก็เดี๋ยวน้องๆเตรียมตัวไป เดี๋ยวพี่มี
อ่ะ มีใบความรู้ข้างหลังนี้ก็จะมี วิธีการล้างมือเจ็ดขั้นตอน
เดี๋ยวพี่ขอซองคืนด้วยค่ะใส่ความคืนให้พี่ด้วยนะขอบคุณ
ใส่
ถ้าจะไปก็ไปด้วยกันนะไปคนเดียวไม่เอาละขอทำตัวติดกับเธอขอฉันไปด้วยคนถ้าจะทำก็ทำด้วยกันนะทำอะไรก็ยอมละฉันรับรองไม่ขัดใจขอรับรองกับเธอว่าไม่บ่นนะ ที่แล้วแล้วมา ที่ฉันเคยเอาแต่ใจที่สุดเลย จะยังไง เป็นไม่ยอมสักอย่างฉันและเธอก็เลยต้องห่างเหินชักเหงาเหงาเวลาที่ขาดเธอเหมือนอะไรมันขาดไปฉันก็กลัวจะขาดใจงั้นฉันเลยจะยอมและก็ขอยืนยัน ต่อไปจะไม่คิดเกเร ถ้าจะไปก็ไปด้วยกันนะไปคนเดียวไม่เอาละขอทำตัวติดกับเธอขอฉันไปด้วยคนถ้าจะทำก็ทำด้วยกันนะทำอะไรก็ยอมละฉันรับรองไม่ขัดใจขอรับรองกับเธอว่าไม่บ่นนะ ฉันซึ้ง